ข้อใดเป็นประโยคความเดียว ว่าเลยน้อง ข้ออะไร
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งเป็นประโยคความ
หนึ่งครับ
ข้อหนึ่งตอบหนึ่งครับอาจารย์ครับ
เดียว ข้ออะไร
ข้อหนึ่งครับ
ตอบหนึ่งครับ ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งครับ
ผู้หญิงเมื่อกี้เสียงแว่วๆเข้าหู
ทองคำกำลังขึ้นราคาครับ
ข้ออะไร ตอบได้เลยกล้า
หนึ่งครับ
ครับอาจารย์
ตอบผิดผิดแล้วแล้วเราจะคุยกันเนี่ยคุยกันแล้วน้องจะได้รู้ น้องผิดตอนนี้น้องก็จะไปตอบถูกในห้องติวอ้าว
ข้อหนึ่งครับ
เสียง เสียงข้างมาก ตอบทองคำกำลังขึ้นราคา
ข้อหนึ่งครับ
เดี๋ยวหาใครติวอาจารย์จะแบบว่าอาจารย์ไม่ค่อยปล่อยผ่านนะนะอาจารย์ถากูล อธิบาย
ครับอาจารย์ครับ
ทำไมถึงตอบข้อหนึ่ง
ตอบข้อหนึ่งเพราะว่าประโยคความเดียวจะมีแค่ภาคประธานกับภาคแสดงครับหรือกริยาครับ
ถูกไหมสรศักดิ์
อ่ามีประธานตัวเดียวครับประธานเดียวประธานหนึ่งเดียว
ทางเดียว แดงเดียวกิริยา
ใบตาล อะไรคือประธานใบตาล
อืม
เลื่อนไปเรื่อย
ทำ
มุกอะไรคือประธานข้อหนึ่งอะมุก
ทองคำค่ะ
อัญชยาอะไรคือภาคกิริยากมลชนกอะไรคือกิริยาข้อหนึ่ง
กำลัง
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นราคาค่ะ
อ้าวนะทุกคนเริ่มมีความเข้าใจนะประโยคแบ่งได้เป็นสามชนิดนะครับประโยคความเดียวความซ้อนและความรวมยากที่สุดก็น่าจะเป็นความซ้อนนะครับค่อยๆดูเห็นไหมประโยคคำว่านกบินประธานคือนกภาคแสดงคือบินอันนี้ทบทวนนะครับหลายๆคนทบทวนก่อนนิดนึงประโยคที่ว่าฝนตกฝนเป็นประธานตกเป็นภาคแสดงหรือกิริยานั่นเองลมพัดลมก็เป็นประธานพัดก็เป็นภาคแสดงเห็นไหมแมวกระโดดแมวเป็นประธานกระโดดเป็นภาคแสดงอ่าน้องๆก็คงจะเข้าใจแล้วนะภาคแสดงหรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า verb ก็คือกิริยานะครับประโยคพวกนี้ไม่ต้องมีกรรมมารับจบได้เลยเข้าใจเลยนกบินอ่ะบินไม่ไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วนะครับเนี่ยประโยคความเดียวเห็นไหมภาคประธานกับภาคแสดงเป็นประโยคความเดียวเลยเพราะฉะนั้นสรุปประโยคความเดียวก็คือประโยคที่มีใจความสำคัญเพียงเรื่องเดียวมีภาคประธานภาคเดียวภาคแสดงเดียวมีกิริยาสำคัญเพียงตัวเดียวอ่าเห็นไหมตัวอย่างที่ให้ดูนี่จำไว้ดีนะจำเมนหลักของเขาไว้นะ
ครับ
ประธาน
คอร์สติวเตรียมสอบรับราชการ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคอร์สติวออนไลน์ระบบการติวใช้งานง่ายผ่านทางมือถือมีประสิทธิภาพสูง จากประสบการณ์ในการติวสอบของการรับราชการโดยอาจารย์ปุญ ทำให้เข้าใจความต้องการของผู้เตรียมสอบได้อย่างตรงจุด เช่นมีเวลาในการฝึกไม่มากนักและขาดความมั่นใจในพื้นฐานในด้านวิชาการทิ้งร้างจากการเรียนมานาน คอร์สติวนี้สามารถสร้างความรู้ความเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว คุณจะมีพื้นฐานวิชาการมาแบบไหนหรือมีเวลาการติวไม่มากนักจะไม่ใช่เรื่องน่ากังวล ด้วยเครื่องมือรูปแบบใหม่ การติวจะเหมือนกับการเล่นเกม สนุกตื่นเต้นมีสมาธิในการฝึกได้นานแบบไม่รู้ตัว อาจารย์ปุญจะทบทวนและเสริมสร้าง ความรู้ให้คุณแบบก้าวกระโดดในการเตรียมตัวสอบอย่างมั่นใจ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกเข้าชมค่ะ